ฝากให้รัฐบาลช่วยนะครับ เรื่องของ อันนี้ของเกษตรกร เพราะว่าถ้าเป็นนี่อย่างนี้รัฐบาลไม่ช่วยเกษตรกรไม่มีทางออก อย่างน้อยมีทุนมาให้นะ มีทุนมาให้แล้วก็ เอากลุ่มที่เขา มีความลำบากจริงๆเนี่ย
เลี้ยงวัวแล้วเจ๊งเป็นหนี้หลักล้าน สุดท้ายรัฐบาลก็ยังเป็นความหวังเดียวในการแก้ปัญหาให้กับผู้เลี้ยงโคขุนวังหิน ที่บ้านสร้างปะอาว ตำบลบ่อแก้ว อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ2 ปีก่อนพวกเขาเข้าร่วมโครงการล้านละร้อย รัฐบาลยุคนั้นมีโครงการให้ธกส.สนับสนุนสินเชื่อส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ในอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.01 ต่อปี หรือล้านละร้อย และมอบหมายให้กรมปศุสัตว์สนับสนุนการเลี้ยงโคขุนของเกษตรกร พร้อมนำบริษัทเอกชนมาทำ MOU ขายอาหารโค และเข้ารับซื้อโคขุนทั้งหมดจากเกษตรกรส่งขายต่างประเทศ
อาหารเนาะไม่รู้ว่าอาหารมันเหมือนกันหรือเปล่าเพราะเราเคยเลี้ยงพื้นบ้าน แต่พอไปเจออาหารมันก็ไม่เหมือนกัน ราคาก็ต่างกัน คุณภาพมันก็ต่างกันเนาะ บางทีว่าเอาเลี้ยงไป4 เดือน ไม่โต ไม่จับ แต่อาหารเขานี่แหละ แต่เขาไม่จับเพราะว่ายังไม่ถึงยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้เนื้อเขาก็บอก
ผู้ประกอบการที่ขายอาหารให้เราก็เป็นคนมาซื้อวัวเรา
ผู้ประกอบการ ใช่ครับ ปกติเขาก็บอกว่าเอาซื้อเอาผมเอาวัวไปให้นะผมเอาอาหารไปให้ผมจะซื้อ แต่พอถึงเวลาจริงๆไม่ซื้อครับต้องชะลอ บอกว่าเอาไว้ก่อนสัก ให้เขาเปิดตลาดก่อน ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิด อันนี้เกษตรกรก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่าเลี้ยงส่งแล้วถึงเวลาดูMOU แล้วถึงแล้วแต่ไม่จับ พอจับจริงๆก็บอกว่าเอ้ามันลงแล้วนะ
ราคาไม่ได้ตามตกลงนะ
ไม่ได้ตามตกลง
ไม่ได้โลละ100นะ
ครับตอนนี้บางทีก็95
ได้ 90
92 93 บาทเงี้ย มาจับก็ไม่ใช่จับหมด พอดีทางฟาร์มก็ต้องเลี้ยงต่อไปอีก
เลี้ยงต่อจาก4เป็น6เดือน
ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเพิ่มเวลาก็เพิ่มเงินก็ขาดทุนเพิ่ม
เดือนไปเลยอาหารก็ต้องซื้อเพิ่ม
ระยะแรกช่วงปี 2564 ประเทศไทยสามารถส่งออกโคขุนไปยังเวียดนามได้ ก่อนจะเจอปัญหาสารเร่งเนื้อแดง ทำให้เวียดนามระงับการนำเข้าโคขุนจากไทย แม้ปัจจุบันสามารถส่งออกได้ แต่ก็มีข้อจำกัด ส่งออกได้น้อยลง ราคาวัวในประเทศตกต่ำตั้งแต่ปลายปี 2565 จนถึงปัจจุบัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำตำบลศรีสำราญอำเภอวังหิน เคยเป็นกลุ่มเลี้ยงโคขุนที่ประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับประเทศ แต่ปัจจุบันพวกเขาต้องหยุดเลี้ยงโคขุน และทยอยขายวัวบางส่วนใช้หนี้ธกส.ขณะที่เครือข่ายเกษตรกรมองว่า โครงการที่รัฐส่งเสริมให้เกษตรกรกู้เงินมาเลี้ยงวัวยังมีช่องโหว่ปัญหาทั้งการดำเนินโครงการและเกษตรกรที่ยังขาดความรู้ประสบการณ์เลี้ยงโคขุน
เราจะเข้าไปถึงกู้เงินร้อยละล้านบาทเนี่ยนะครับ ทางธนาคารธกสเนี่ยเขา จะบ่ายเบี่ยงปฏิเสธไม่ให้เรา เข้าไปใช้เงินในก้อนที่บอกว่าล้านละ100 บาทของรัฐบาล
ดอกเบี้ยต่ำ
ดอกเบี้ยต่ำก็ สุดท้ายพี่น้องไม่มีทางออกก็จำเป็นต้องยอมกู้ตามระบบของธกสที่ขอให้เงื่อนไขมา ดอกเบี้ยปกติ นะครับถ้าใครรับว่าดอกเบี้ยปกติเนี่ยพี่น้องกลุ่มนั้นก็ จะได้โครงการเร็ว หลังจากที่ เร็ว พออนุมัติแล้วเนี่ย เรื่อง จัดซื้อพ่อพันธุ์โคที่จะมาขุนเนี่ย เราไม่ได้เดินไปหาซื้อวัวเอง มันจะมีพ่อค้าผู้ประกอบการจัดโคมาให้เรา
MOU กับผู้ประกอบการ
MOU กับผู้ประกอบการสัญญาซื้อขายกันเนี่ยเขาจะจัดโคมาให้เรา
จากปัญหาที่เกษตรกรแบกรับหนี้สินจากการกู้เงินมาเลี้ยงโคขุน รวมทั้งหนี้สินจากการทำการเกษตรทำให้เครือข่ายเกษตรกรรักสันติและวิสาหกิจชุมชน ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ได้รวบรวมรายชื่อและยอดหนี้ของเกษตรกร ยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อเร่งแก้ปัญหา พลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ Thai PBS รายงาน
ของรัฐบาล